ว่าจังหวัดปทุมธานีของเรานะคะ เป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่นะคะสำหรับการทำการเกษตร และแน่นอนค่ะเป็นอีกหนึ่ง ซึ่งรายละเอียดของการจัดงานในวันนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนั้นนะคะ งานเราจะจัดการวันที่นี้นะคะ ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านนะคะปทุมธานีค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดง
การจัดงานวันนี้นะครับก็คืองานเทศกาลมหัศจรรย์ อาหารปทุมธานี นะครับเราทำโครงการ Gastronomy Tourism นะครับก็คือเทศกาล ท่องเที่ยวเชิงอาหาร ผมเองต้องเรียนว่าปทุมธานีเนี่ยเรามีศักยภาพในทุกมิติ นึกไม่ออก นะครับไม่ใช่ตัวผมนะครับผมถามคนปทุมก็นึกไม่ออกเพราะอะไรเพราะว่ารู้อยู่ว่ามีเยอะมากแต่ไม่รู้จะแนะนำที่ไหนนะครับก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับผมเองก็ได้มอบหมายให้ทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดรวมทั้งท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ได้มีร้านอาหารเยอะมากนะครับแต่อย่างที่เรียนว่าเมื่อเราไม่มีกิจด้วยเช่นเดียวกันนะครับการจัดงานในวันนี้จะจัดนะครับที่ศูนย์การค้า เซียร์รังสิตตั้งแต่วันที่ 25 จนถึงวันที่ 29 นะครับได้เชิญร้านค้าต่างๆที่มีอยู่มากมายจำนวนกว่า 100 ร้านค้านะครับมาร่วมกิจกรรมเพื่อต้องการที่จะโปรโมทร้านค้าแนะนำอาหารนะครับพื้นเมืองอาหารต้องการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นชุม
เมนูลาบปลาตะเพียนนะคะ เราเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลานะคะ กุ้งก็มีนะคะ แต่ว่าปีนี้เราประกวดลาบปลาตะเพียน แล้วก็อาหารฟิวชั่น ประเภทอาหารฟิวชั่น แล้วก็ประกวดเป็นเมนูอาหารจากบัวค่ะวันที่ 21 22 ที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะตอนนี้
กีฬาจังหวัดปทุมธานีของเราแน่นอน ในงานค่ะนอกเหนือจากอาหารอร่อยที่ท่านวัฒนธรรมเล่าให้ฟังกิจกรรมต่างๆแล้ว ในด้านการท่องเที่ยวล่ะค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมธานี นะคะรวมทั้งอาหารมีมากมายจนบรรยายไม่หมดเพราะฉะนั้น
เขาเรียกว่าพืชผลทางด้านการเกษตรของประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะจังหวัดปทุมธานีนะคะขอเรียนถามทางรองศาสตราจารย์ดร.สาคร ชนสาครนะคะคณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ยเราเป็นมหาวิทยาลัยอยู่ในพื้นที่ของปทุมธานีนะคะ แนวทางในการร่วมเนี่ยเราร่วมมากมายเหลือเกิน แต่ในงานอาหารครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติหลาย ๆ ส่วน องค์ความรู้ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยเราเป็นถิ่นบัวหลวง อาหาร เมี่ยงบัวหลวงทุกท่านคงเคยได้ยินนะคะ
ฝากเชิญชวนทุกท่านนะคะไปร่วมงานนี้ที่กำลัง
ทั้ง7อำเภอเลยนะครับไม่ใช่แค่สายน้ำเจ้าพระยาเท่านั้น ให้ทางท่านวัฒนธรรมรวมทั้งท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยไปเฟ้นเลยว่าร้านไหนที่มีชื่อเสียง นะครับเราต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวจังหวัดปทุมธานีเนี่ยได้สัมผัสบรรยากาศนะครับเมื่อท่านมาเนี่ยท่านจะเจอทุกร้านค้า ที่มีชื่อเสียง